กลับมาอีกครั้งไทรงามนะครับ พอดีพาคุณยายมาเที่ยวแต่คุณยายเดินเข้าไปข้างในแล้ว
โอ้พอบอกว่าให้น้องเกณฑ์เอากลับบ้านมันลงน้ำ
ไทรงาม อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ศาลเจ้าแม่ไทรงาม ศาลพระสุพรรณกัลยา ศาลปู่ศรีสุโธศาลาวิบูลย์ลักษณ์
เป็นต้นไทรต้นเดียวที่ แผ่รากกิ่งก้านขยายสาขาออกไปครับ กว้างมากเลย ข้างในร่มรื่นนะครับ เราสามารถเอาอาหารเข้ามานั่งรับประทานได้ เขาก็จะมี ถังขยะนะครับ ทานเสร็จแล้วก็ เอาขยะมาทิ้ง แล้วข้างในก็จะมีศาลเจ้าแม่ไทรทอง หรือเปล่าไม่แน่ใจ มีฆ้องให้ตีด้วยนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งพัก ปู่พญา นาคราชศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา ที่อยู่คำชะโนดนะครับ
เป็นเตา
ตรงนี้ก็จะมีศาล
แล้วก็ออกมาทางนี้เป็นสินะงามเนาะ
อันนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือท่านก็เคยเสด็จมานะครับ
4 พฤศจิกาคุณเสด็จมา
นี่ครับ วันที่ 4 พฤศจิกา 2498 ที่ท่านเสด็จมานะครับไทรงาม ตรงนี้ก็จะมีศาลนะครับ ให้คนมาสักการะบูชา กราบไหว้ ขอพร
นางสา ต้นกกต้นเก้าอ่ะ
ก็จะมีขายดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะครับมีพวงมาลัย พ่อกับย่าขึ้นไปรถแล้วหรือเปล่า
มองคุณนายเห็นจับมือกับไปทั้งคุณ
เอาเหรอ
ขึ้นมาไป ขึ้นไปแล้วยาย ยายที่สูงกับยายมา
สาธุนะครับ